ก็อยากจะบอก FC ทุกท่านด้วยนะคะ ก็บอกว่าอยู่บนโลกของความจริงนะคะ เราต้องเอาความจริงออกมาใช้นะคะ ไม่มีใครผิดใครถูกนะคะ แต่คนเรามีความคิดที่แตกต่างกัน และมีนิสัยที่ต่างกัน ถ้าคนเรารู้จักคำว่าผิด แล้วขอโทษและยอมรับและแก้ไขปรับปรุงตัว เส้นทางมีให้เดินเสมอค่ะ ก็ขอให้ครูติ๋วแล้วก็บ่าวเบียร์รักกันนะคะ ดูแลกันนะคะ
สุดยอดสุดยอด
ต้องคิดถึงลูกๆนะคะ เด็กน้อยจะออกมานะจ๊ะให้มากๆค่ะ
อืมครับนั่นแหละคือความสำเร็จคือความสำเร็จของบอเบียมีบ้านมีเมีย
ใช่ค่ะนะคะ ปรบมือค่ะ
ครับปรบมือครับยินดีด้วยยินดีด้วยนะครับผม
Happy birthday to you
Day to you มีใครอวยพรอีกหรือเปล่าหรือจะเป่ายังไง อวยพรก่อน
ฮะเป่าเลยเนาะ
ฮะเป่าเลยบอกอ้าวโอเคโอเค
เออเป่าเลยดีกว่า
หนึ
ชุด
่งฮะ
คุณที่อวยพรจะมาแหละ
ให้คุณติ๋วอวยพรให้บอเบียร์หน่อย
ก็หอมแก้มทีหนึ่งเขาหอมแก้มทีหนึ่ง
เอาแก้มเธอหนึ่งก็ได้เอาเบียร์กล่าวขอบคุณพี่ๆก่อนยังไงอ่ะกล่าวขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆก่อนตอนนี้
วันนี้ก็ขอบคุณพี่ๆนะครับมาพี่นูนาพี่เคซี่แล้วก็พี่ๆแก๊งสตรีเหล็ก
ครับผม ครับผมสติเลย <laughs> ยินดียินดีครับ
นะฮะที่เดินทางโอ้มาแต่ไกลนะเดินทางโอ้ไกลมากก็ขอบคุณมากๆที่
ลูกี้แฟมิลี่สวัสดีค่ะ
ยังคิดถึงกันนะฮะขอบคุณสำหรับความผูกพันที่ผ่านมาแล้วก็แบบ มีความจริงใจต่อกันนะครับมี อะไรก็แล้วก็ไปมาหาสู่กันเหมือนเดิม
ดีแล้วครับ
นะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับแล้วก็ขอบคุณ
นี่คือมิตรภาพน้ำใจที่ยิ่งใหญ่
เพื่อนๆขอบคุณ
ครับ
จะคิดว่าอย่างไรไหมหมู่พวกเนาะทีมงานเนาะ
ใช่ใช่ทุกคนหมู่พวกหมู่ทีมงานที่ยังอยู่ด้วยกันตลอดมา
นะครับที่มา หาเนาะนะครับผมก็ขอบคุณมากๆนะครับวัน
ครับ
สำหรับ
นี้ก็
โอเค
เค้กของคุณแม่อุบล
โอ้ขอบคุณคุณแม่อุบลด้วยนะครับนะสำหรับเค้ก
เพื่อนฝากมาให้
สวยๆนะครับขอบ
เค้กจากอุบลนะนี่
อุบลมานะ
อุบลนะนี่
อ่า
สมจากอุบลมานะ
อุบลนะนี่ไปเอามาแล้วนี่
อุบลเนี่ย
ปา
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ไง
โอ้
เออ
เลยนะจุดดัดเพียงกันเนาะค่อยว่ากัน
โอเค
เป่าเลยเนาะ
เป่าเลยเป่าเลย
ยังไง
โควิดโควิด
ฮะ
โควิดโควิด
ไม่เป็นไร
แม่เป่าด้านนู้น
ไม่ เกี่ยวเราเป่าได้ตอนนี้เราเป่าได้เลย
ก็หันไปด้านก็เป่าสิไม่มีโควิดหรอก
อันนี้อ่านมาแล้วนี่เป่า
เออเลิ
โอเคหนึ่งสองสามบะเบียบอเทียนขอให้มีความสุขมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนี่ครับผมมีครอบครัวที่ยิ่งใหญ่ที่มั่นคงนะครับ
ศ
ไม่
อีกไม่กี่เดือนนะครับก็จะต้อนรับนะครับลูกในท้องของเมียแหละเด้อ
อันวันนี้ไม่ขออะไรมากนะครับวันนี้ คนดูไลฟ์สดพี่เยอะไหม เยอะไหม
567
800 ยินดีต้อนรับทุกคน
500 500 นะครับ ขอฝากอะไรได้ไหมพี่
ฝากยังเนี่ย
นะ อยากจะฝาก
ใส่ซองโอนพร้อมเพย์มาด้วย
สำหรับบ่าวเบียร์แล้วนะก็เห็นความสำเร็จหลายๆคนนะครับนะฮะเบียร์ก็
ครับ
มีอีกหนึ่งคนที่เข้ามาในชีวิตนะครับแล้วก็อยากจะเห็นความ สำเร็จของเขานะครับก็นี่พี่ เดี่ยวหรือว่าพี่หนึ่งโอเปร่านะครับซึ่งกำลังทำค่ายเพลงนะครับตอนนี้คนติดตามก็ประมาณ800นิดๆนะครับ เบียร์อยากให้ถึง 1,000 คนนะเพราะว่าเพื่อจะเปิดสร้างรายได้
1,000 คนจะดีจะดี อ่า
นะครับก็อยากจะช่วย FC ทุกคนนะครับมาผลักดัน
ช่วยผลักดัน
กดช่องนี้ให้หน่อยนะครับช่อง
ครับกดติดตามกดผลักดันกัน
ไอ้ยังไง ทีมงานบ่มีอนาคตเนาะ
ทีมงานผมมีอนาคต
นะครับฝากดันหน่อยครับวันนี้มาทำกับข้าวอร่อยๆให้กินเลยนะครับนะฮะจิ้มจุ่มนะฝากด้วยนะครับ
<laughs> เป็น นะครับ เขาเป็นประธานในเรื่องของการทำกับข้าวมื้อนี้เลยนะ
นะฝากด้วยนะครับทีมงานบ่มีอนาคตเป็นเพลงเป็นช่องเพลงนะเบียร์ก็จะ มีผลงานเพลงนะครับก็
ก็สิพัฒนา
สร้างสรรค์ผลงาน
พัฒนาสร้างสรรค์ผลงานไปเรื่อยๆ นะครับผม
นะครับ ฝากด้วยนะครับนะฮะ ฝากพี่ๆ FC ทุกคนมากดติดตามให้หน่อยเด้อนะครับ ช่องทีมงานเรามีอนาคตนะครับ
โอเค
แต่ว่าก็มีอนาคตอยู่ นะ ฝากด้วยนะครับผม ก็ขอบคุณทุกคนนะครับผม
ครับ
ขอบคุณ FC ทุกคนที่อยู่ทางบ้านด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆ เลยนะครับ ขอบคุณนะครับเนี่ย โอ้ย เค้กไม่กี่ปากกินแล้ววันนี้
ปากเดี๋ยว
เอาเลยเนาะ เอาเนาะ
ให้เด็กๆ ปาก
เดี๋ยว ขอทองหน่อยวะ
ขอบคุณมากๆ เลย
พี่วันดีสวัสดีค่ะ พี่สมเพชรนะคะ คนเดินดินสวัสดีค่ะ คนรีสอร์ท คนดาวลูกไก่
นะ ขอบคุณ FC ที่อยู่ทางบ้านด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆ นะครับ ก็พี่นาอยู่ทางโน้นก็มีอะไรช่วยก็บอกเบียร์เด้อนะครับ เบียร์จะได้ไปช่วย จริงๆ วันนี้นะฮะ ไม่อยากให้มีดราม่าอะไรเด้อทุกคน จริงๆ บ่าวเบียร์นะชวนพี่ๆ ทุกคนแล้วนะฮะ ชวนทุกๆ คนเลยที่เป็นทีมงานเก่าๆ ของเรา พวกเรานะครับ ทีมงานสามสลึงนะฮะ เบียร์ไลน์ไปชวนทุกๆ คนเลยนะ ให้มา แต่ว่าด้วยสถานการณ์บางคนก็ว่างแน่ บ่ว่างแน่เนาะนะครับ เฮาก็บ่ว่ากันนะครับ ก็ไม่อยากให้มีดราม่านะครับผมนะฮะ เอา โอเคครับผม มาไปกินเค้กกันดีกว่า
โอเค
ค่ะ
เปิดเพลง เปิดเพลงเหรอ
เปิดเพลง
เปิดเพลงมันม่วนแน่
เออ